สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับจาม BreakingNews นะคะกับ VJ Cream ค่ะวันนี้ขออนุญาตอัปเดตนะคะสำหรับช่วงเช้าวันนี้กับข่าวที่หลายๆคนพูดถึงชาวเน็ตในโลกโซเชียลพูดถึงกันเป็นอย่างมาก เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ค่ะที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคะหลังจากที่มีเที่ยวบินผู้โดยสารจากประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นเดินทางมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแล้วก็ผู้โดยสารเนี่ยรวมๆแล้วประมาณ100กว่าคน แล้วก็ที่สำคัญผู้โดยสารเหล่านี้นะคะจะต้องเข้าสู่มาตรการการกักตัวตามพรกฉุกเฉินแล้วก็ประกาศของสำนักงานการบินพลเรือนโดยจะต้องนำผู้โดยสารนะคะไปกักตัวในสถานที่ที่กระทรวงสาธารณสุขแล้วก็หน่วยงานด้านความมั่นคงเตรียมเอาไว้ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นที่สัตหีบแล้วก็กำแพงแสนรวมไปถึงโรงพยาบาลโรงแรมต่างๆนะคะที่มีการเข้าร่วมโครงการกับรัฐบาลด้วยอย่างไรก็ตามนะคะผู้โดยสารกลุ่มนี้ปฏิเสธที่จะเข้าสู่กระบวนการกักตัวกับทางรัฐบาลแล้วก็เกิดการโต้เถียงกันยืดเยื้อนานกว่า4ชั่วโมงก็ยังไม่ได้ข้อสรุปนะคะว่าจะกักตัวหรือไม่กักตัวจนทีนี้สถานการณ์มันเกิดความตึงเครียดขึ้นโดยกลุ่มผู้โดยสารนะคะระบุว่าไม่ทราบประกาศเรื่องของการกักตัวผู้โดยสารที่เดินทางมาถึงประเทศไทยทุกเที่ยวบินแล้วก็ยังมีการเรียกร้องให้รัฐบาลส่งตัวแทนมาชี้แจงแล้วก็ทำท่าว่าเหตุการณ์จะลุกลามบานปลายค่ะ ก็หลายๆคนนะคะหรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยก็กลัวว่าจะเกิดการชุมนุมต่อต้านเจ้าหน้าที่ต่อมานะคะทางเจ้าหน้าที่ทหารระดับพลตำรวจนะคะได้เข้ามาควบคุมสถานการณ์ค่ะแล้วก็มีการเปิดการเจรจากับผู้เดินทางประมาณ20นาทีก่อนจะอนุญาตให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านได้โดยกำชับนะคะให้ทุกคนต้องกักตัวเอง14วันแม้ว่าเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขจะคัดค้านแต่ก็ไม่สามารถควบคุมตัวผู้เดินทางทั้งหมดได้ค่ะ ที่สำคัญนะคะยังมีรายงานเพิ่มเติมจากกระทรวงสาธารณสุขนะคะว่าผู้โดยสารที่ออกไปมีบางคนเป็นไข้แล้วก็ถูกกักไว้จำนวนประมาณ3รายแล้วก็มีการอาศัยจังหวะนะคะชุลมุนหลบหนีการกักตัวของเจ้าหน้าที่สนามบินออกไปด้วยซึ่งขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงอยู่ระหว่างตามตัวให้ผู้โดยสารเหล่านี้กลับมาเข้าสู่กระบวนการกักตัวเพราะว่าไม่เช่นนั้นนะคะจะทำให้ผู้โดยสารบางกลุ่มที่เขากำลังจะเดินทางมาถึงในวันนี้หรือว่ามีการยอมเรื่องราวของมาตรการการกักตัวที่ภาครัฐประกาศไว้เนี่ยมันเหมือนกับว่าถ้าบางกลุ่มทำบางกลุ่มไม่ทำจะเป็นการเลือกปฏิบัติ ล่าสุดนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็มีการประชุมนะคะด่วนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะมีการหารือกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้แล้วก็ที่สำคัญนะคะมีบางสำนักข่าวบอกว่าตามจริงแล้วถ้าการกระทำแบบนี้นะคะกระทรวงการต่างประเทศฝ่าฝืนคำสั่งในเรื่องของการออกเอกสารให้คนเดินทางเข้าประเทศหรือไม่แล้วก็มันส่งผลทำให้ผู้โดยสารบางกลุ่มเนี่ยไม่ยอมกักตัวเองกับทางรัฐบาล ทั้งนี้นะคะการดำเนินการตามมาตรการกับผู้โดยสารที่เดินทางมาจากต่างประเทศเป็นไปตามแนวทางที่ท่านนายกรัฐมนตรีมีคำสั่งให้กระทรวงการต่างประเทศชะลอการเดินทางเข้าประเทศของคนไทยและคนต่างชาติไปจนถึงวันที่ 15 เมษายนนี้แต่ปรากฏว่ากระทรวงการต่างประเทศก็ยังคงออกเอกสารการรับรองให้คนไทยและคนต่างชาติเดินทางเข้าประเทศไทยได้ตามปกติ มันก็เลยส่งผลให้ทางสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยนะคะที่ได้รับรายงานว่าเกิดปัญหาความวุ่นวายดังกล่าวออกประกาศเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะคะบอกว่าห้ามเครื่องบินจากทุกประเทศและผู้โดยสารเข้าประเทศไทยจำนวน 3 วันมีผลตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนของวันที่ 3 เมษายนไปจนถึงเวลา 23:59 น.ของวันที่ 6 เมษายนแล้วก็ทางสำนักงานการบินพลเรือนนะคะจะมีการประสานไปยังกระทรวงการต่างประเทศเพื่อประสานงานไปยังแต่ละประเทศว่าประเทศไทยจะมีการออกประกาศดังกล่าวห้ามไม่ให้สายการบินนำผู้โดยสารและเครื่องบินเข้าประเทศไทยแล้วขณะเดียวกันนะคะทาง สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยก็จะมีการรวบรวมว่าช่วงนี้มีสายการบินอะไรบ้างที่มีการแจ้งว่าจะทำการบินเข้าประเทศไทยมีกี่เที่ยวบินมีจำนวนผู้โดยสารจำนวนเท่าไหร่นะคะเพื่อรวบรวมข้อมูลแล้วก็กำหนดมาตรการดูแลผู้โดยสารต่อไป ทางด้านของพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงนะคะเป็นผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองออกมาเปิดเผยถึงสถานการณ์นี้นะคะบอกว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจะเดินทางไปแจ้งความกับผู้ที่ไม่ให้ความร่วมมือในการกักกันตัว 163 คนที่สถานีตำรวจภูธรสุวรรณภูมิแล้วก็จะมีการคัดรายชื่อผู้โดยสารทั้งหมดไปยังจังหวัดของทุกคนที่หลบหนีและให้ไปรายงานตัวที่สถานีตำรวจในพื้นที่ของตัวเองด้วยขอให้เห็นแก่ส่วนรวมเพราะว่ามี คนที่มีไข้สูงเดินทางร่วมมากับพวกคุณด้วยส่วนผู้โดยสารอีกกลุ่มที่มาจากเกาหลีใต้จำนวน 213 คนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะก็มีการเดินทางไปยังสถานที่กักกันตัวเป็นอย่างดีแล้วก็จะถูกกักตัวไว้ 14 วันเช่นเดียวกันเหมือนกับทุกคน ล่าสุดของล่าสุดนะคะนายเชิดเกียรติอัตถากรนะคะอธิบดีกรมสารนิเทศแล้วก็โฆษกกระทรวงการต่างประเทศออกมาปฏิเสธรายงานข่าวที่ว่ากระทรวงการต่างประเทศฝ่าฝืนคำสั่งนายกรัฐมนตรีโดยการที่ออกเอกสารให้คนเดินทางเข้าประเทศหลังจากที่มีการประกาศการชะลอการเลื่อนการเข้ามาในประเทศไทยในวันไปจนถึงวันที่ 15 เมษายนโดยชี้แจงนะคะดังนี้บอกว่าเมื่อมีประกาศให้ชะลอการเดินทางเข้าประเทศของคนไทยเมื่อวันที่ 2 เมษายนสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลใหญ่ของไทยได้หยุดรับลงทะเบียนออกหนังสือรับรองเพื่อเดินทางกลับทุกช่องทางแล้วรวมทั้งปิดระบบลงทะเบียนออนไลน์ของกระทรวงการต่างประเทศนอกจากนี้นะคะได้ขอให้คนไทยเคร่งครัดในการไปหาใบรับรองแพทย์ Fit to Fly ที่มีอายุไม่เกิน 72 ชั่วโมงก่อนเดินทางกลับตามข้อกำหนดที่ออกตามพรก.สถานการณ์ฉุกเฉิน ส่วนกลุ่มผู้โดยสารที่เดินทางกลับเข้ามาตามรายงานข่าวคือกลุ่มในช่วงรอยต่อ ซึ่งยังเดินทางขึ้นเครื่องเข้ามาได้ เพราะมีหนังสือรับรองแล้วก็ใบรับรองแพทย์ Fit to Fly อายุ 72 ชั่วโมง ที่ออกก่อนหน้าที่จะมีประกาศให้ชะลอการเดินทาง ในเรื่องของการกักกันเฝ้าระวังโรคนะคะ หลายสถานทูตได้ระบุในประกาศของสถานทูตด้วยแล้ว ว่าหากกลับมาในช่วงนี้จะถูกกักกันตัวในทุกกรณี ในสถานที่ที่หน่วยงานของรัฐกำหนด 14 วัน นอกจากนี้นะคะ ในแบบฟอร์มออนไลน์ขอหนังสือรับรองจากสถานทูตก็ได้มีการระบุเตือนเรื่องนี้เอาไว้แล้วด้วยนะคะ ดังนั้นรายงานข่าวที่ว่ากระทรวงการต่างประเทศฝืนคำสั่งนายกรัฐมนตรีจึงไม่เป็นความจริง ติดตามความคืบหน้าของทุกๆข่าวได้ที่เพจจามค่ะ ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ